คนมันแม่นอะนะ หน้าไม้อะไรมันก็ยิงได้หมดอ่ะ แหมดู มีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือ ทุกไซส์อ่ะไม่เหลือ ผลงานแมมบ้าอีกแล้ว เล็กแต่แจ๋ว ยิงเร็วยิงแม่น ติดไว้ในรถไม่ผิดหวัง งานกลางคืนงานกลางวัน จัดได้หมด จัดหนักอีกแล้วแมมบ้า จะเล็กแต่ใหญ่เก็บหมด นี่ปลาสลิดตัวเล็กๆยังไม่เหลือ สุดยอดจริงๆแมมบ้า ทั้งงานกลางวันกลางคืน ไม่เคยผิดหวังเลยแมมบ้า นี่ติดเลเซอร์เข้าไปนี่จบเลย ยกมาตรงไหนตรงนั้นเลยนะเนี่ย แมมบ้า ผลงานสุดยอดอีกแล้วแมมบ้า นี่ปลาตะเพียนไซส์สวยๆใหญ่มาก แรงมากเลยนะ ยิงทะลุสองตัวยังทะลุเลยนะ สุดยอดอีกหนึ่งผลงานของแมมบ้า หนูพุกไซโล ไม่ว่าบนบกหรือในน้ำแมมบ้าเอาอยู่ ไม่ผิดหวังจริงๆแมมบ้า ไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่สัตว์บกสัตว์น้ำ จัดได้หมด ผลงานปีหกหกของแมมบ้า